สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะได้สบายดีค่ะพี่พอแม่พี่น้องเบิร์ดสุขูสุขคนค่ะเมื่อนี้เสื้อมากินเขาสวยน้ำกันอีกแล้วค่ะพี่น้องเขาเที่ยงเมื่อนี้กินพร้อมหน้าพร้อมตาลูกเตาเดาใดก็ไม่ยู่น้ำกันเบิดละค่ะเมื่อนี้โอ๊ยมันกลับมาแต่ยู่น้ำพอเป็นเอาเสิ้อแซบเส้อแสบกับพี่น้องโมมี่หยั่งไหล่ค่ะกินเขากับลวกพักกับบนกับถอดไข่ค่ะ กับปลาแห้งกบเขาอันเขาอีกยังดอกแต่มันมีประโยชน์เนาะเอากินซัวลุยปอ้ยจากเต็นข้าวอย่างนั้นไงลูก โอ้ยเอาโอ้ย,อย,อยตายแล้วผูนน้ใด้เนอะว่าพืนพ้นผู้ขาโอ้ยมีบาบายป๊าป๊า พวอพ่าเฮ็ดยังตา,า,าโอ้ยบอกว่าไดพี่น้องเสอะเออมาค่ะมากินน้ำกันค่ะพี่นอ้อง พักกินแักไรฮะเอาไข่ไม่ลูกไม่อร่อยแล้วมาก่อนอือร่อยไหมอืมคลายครับ Se på Anne. ม่เล่นเจ็บปะไม่อึฮรย ไปโรงเรียนเป็นยังไงบ้างมาแล้วไ hmm. ปโรงเรียนบีบานจะชูะ้แล้วสนานล่ะอ๋อคุ้นว hmm. <Auch> ันนี้รีมาเ่นท์เต้ Du hast gesagt, ich soll meine Wäsche waschen. Und mhm. ich muss ähm, eine neue Präsentation für Musik machen für nach den Ferien, weil ich habe nach den Ferien direkt meine Präsentation. Mhm. Das ist zwar freiwillig, aber ich habe mich gemeldet, weil vielleicht bekomme ich ein bisschen Nutzung und kann ausweichen. Und da hinten.

Die auch nicht schlecht. Mm, aber der andere ist immer besser. Aber der normale Reis ist am besten. Mm. mm -hmm. จ <c oughs> งมีเล็กน้อยพึ่งปิดเทิมค่ะพี่น้อง <c oughs> ปิดเทิมเถี่ยวนี้พันยูน้ำมามาก็ว่าสิผ้าไปเที่ยวเดี๋ยวกัดจักสิไปไซดอกหนาัำโคโลน่า แม่ว่ามันก็อร่อยดีนะเนี่ยอันน่เนี่เกี๊อสอต้องใส่น้ำเยอะๆอะสอสแค่นระมาณนิดเดียวเอะวันหลังแม่พาทำกับข้าวโอเค Das, das soll sein, ist nicht wie man so ein Kampf hat. Ja. Kochen, lernen. Nein. Da gibt es eine Mikrowelle. Nein. Und da machen dem Käse-Rot wir das Essen fertig. kampfding ja. Dinge, richtig kochen, lernen. Wenn du später aufziehst und da wohnst, wer soll dir Essen machen? Nein. Und die Mikrowelle. ganze Zeit fast, fast food ist nicht gesund. Ich denke ja auch fertig Gerüchte, wo nicht Fast Food ist. Eigentlich alle Gerichte, die schnell gemacht sind, sind Fast Food Magen. Außer also du Das Es heißt ja, Fast ist ja schnell und Food ist essen. Heißt schnelles essen. Junk Food ist es McDonald's Burger King, KFC oder so, ist Junk Food. Und Junk ist ähm, süchtig, oder so, es gibt ja Junkie und Junk ist eine andere Bezeichnung für süchtig. Oder ich finde es gut, Junkie. sie schnell umrennen. Mhm, dann auch ein bisschen ungesund reinmachen. Die sind trotzdem ungesund. Und du kannst zum Beispiel Spaghetti machen und es geht schnell. Spaghetti-Bolognese ist eines der schnellsten Gerichte und alles, was nicht so teuer ist. Mmh. กินป่นไอนะบ <c oughs> อย่างนั้นแซ่บชอบกินอีกอันไหนกินเผ็ดได้ไหมเออ,อฉันกินเผ็ดมากมากได้อันไหนชอบอาหารไทยอะไรมากที่สุดออสมตำอะไรอีก ähm Gridionale mhm. ähm äh, äh Bambus, dieses scharfe Bambus, wo du manchmal machst. Und mein Fisch, mein scharfer Fisch. Bla. Pell Blah. Blah hm. Ich weiß nicht wie die Namen. Die Namen kann ich nicht.

อซุปน้อหมอกน้ำไม้แกงน้ำไมมเองเสียค่ะอาหารอีสานเพื่อนมากมายแต่ตอนมาอยู่เมืองไทยนึกหน่อยๆเนียน่ยชงปีอ้อมบอกหอยแบงซี่งมากมาก,กินน้ำดูดอ้อมบอกหอยน้ำแม่มาล่อนบอกคอยกินเผ็ดค่ะฮัดกินอยู่เตาบะฮัดนีดเกง่ง ยังไงเนี่ยไม่สนอืม,อมเอาไหมเด็กได้คอยอ่ะเข่าขวิตามินทำยีเดียไม่ต้องมาหมดหรอกจันุจันลกอร่อยมากๆคือฉันอิ่มแล้ว อิ่มแล้วอือหือโอ้ยอือหืออิ่มแล้วก็มาสวัสดีค่ะขอบคุณครับก่อนก่อนค่ะสวัสดีครับอือือนะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอือหือ ค่ะพี่น้องสาหรับคลิปนี้แม่มาร่อนก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะสําหรับการติดตามรับชมรับเบอ่งเนาะค่ะเนาะ,เ,นอะเอาไว้พบพ่อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องว่าแม่มาร่อนสิผ้าพี่ผ้าน้องเฮ็ดอีหยังมีกิจกรรมอีหยังก็หลวงสินะค่ะเนาะ,ะกระถาติดตามเนาะค่ะเด้อสาหรับคลิปนี้ก็ขออำลาผ้าจากพี่น้องไปก่อนค่ะยูดีสบายเบิร์สปูสุค้นค่ะสวัสดีค่ะ